เวลาที่จะเลือกกู้ธนาคารคิดว่าจะเลือกกู้ธนาคารไหน
ไม่รู้เลยครับ
จะไปทั้งหมด10แบงค์ไหม
ก็อาจจะไปแบงค์เดียวแล้วก็ถ้าไม่ได้ก็คือน่าจะไม่ได้จากแบงค์
น้อยคนมากที่เจ้าของธุรกิจจะเลือกแบงก์ก่อนที่จะขอเงินกู้แล้วก็ไม่มีใครที่จะไปแบบ 3-4 ธนาคารถึงจะไป3หรือ4ธนาคารทุกธนาคารก็จะเอาเครดิตบูโรคุณไปตรวจทีนี้คุณก็จะมีประวัติในการขอตรวจเครดิตบูโรมีผลกับ scoring อีกทีนี้ถ้าเราสามารถที่จะเลือกได้ก่อนเทียบได้ก่อนรู้เกณฑ์ของแบงค์ได้ก่อนเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะต้องขอเงินกู้แบงค์ไหนและถ้าคุณมีความรู้ในเรื่องการกู้เงินการวางแผนการเงินคุณจะเห็นตัวเองนะตั้งแต่ตอนนี้แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะขยายได้หรือเปล่าเจ้าของธุรกิจบางคนอ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอ่ะขยายได้เลยตอนนี้เพราะดูงบการเงินไม่เป็นเพราะไม่เข้าใจและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจรจากับแบงค์ได้หลายคนไม่เคยเล่า story ของธุรกิจตัวเองอ่ะให้กับแบงค์ฟังและเวลาที่เขาเขียนเคสอ่ะเขาก็เขียนบนเอกสารคุณและเอกสารที่คุณเตรียมไปคืออะไรเอกสารรายได้ statement ไหนล่ะความต้องการในการใช้นี่คือเรื่องจริงของเจ้าของธุรกิจที่มา consult พี่แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจที่มาเรียน Bank Uncensored ด้วยถึงมีคลาส Bank Uncensored ไงรู้ตัวเองก่อนจะได้คุยกับแบงค์ได้ถูก